หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100% ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
มันไส้จริงๆคอนผู้หญิงทวงติงว่ากล่าวนี่ละนะนี่ละนะคนเรา
นี่แหละนะนี่แหละนะคนเรา
มันเรื่องของเขาไม่น่ากล่าวเปรียบเลยจะนุ่งสั้นหรือฉันนุ่งยาวจะขาดำขาขาวเห็นแล้วควรเฉยเฉยขาขาวขาวก็ขาฉันเอ้าขาขาวขาวก็ขาฉันจะด่างดำช่างมันไม่หนักละบานใครเลย มันใจเต็มทนยิ่งพวกขับรถยนต์ตามถนนหนทาง มัวแต่มองมัวแต่มองขาแม่นางมัวแต่มองมัวแต่มองขาแม่นางใจลอยเคว้งคว้างจะลืมทางหมดเลยขอเตือนเพื่อนแท็กซี่ทุกคนอย่ามีในตาสัปดนเหมือนสุรพลนักเลย ห่วยจะสวยกันทุกคนถ้ามีในตาอย่างสุรพลรถต้องชนตามเคย มันไส้เหลือเกินก็ฉันมีเงินฉันจะซื้อของฉันใส่ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องของใคร ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องของใครผู้โทผู้ชายจังปากลายจังเลยฉันลาผ้าถุงหันมานุ่งมินิสเกิร์ตจะปิดหรือเปิดเห็นแล้วควรเฉยเฉยหากเดี๋ยวนี้มีสามล้อ หากเดี๋ยวนี้มีสามล้อแล้วแม่จะนั่งชูคอยตัวงอหมดเลย
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081 295 6577 และ 080 172 1234